ตำนานคนดัง
ย้อนชีวิตหนูคลองเตยค่ะ เด็กในสลัมสู่ตลกดาวรุ่งนะคะ ก่อนที่จะดับวูบเพราะเรื่องอื้อฉาวจนถูกห้ามใช้นามสกุลเชิญยิ้ม สวัสดีครับท่านผู้ชมผมในฐานะตัวแทนศิษยานุศิษย์หลวงปู่เข็มรุ่น 99 แห่งวัดเขาอีโต้ขว้างเป็ด หากได้ยินประโยคนี้นะคะคงนึกถึงใครไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมนอกจากตลกอัจฉริยะอย่างคุณหนูคลองเตย จากเด็กสลัมค่ะสู่ตลกแถวหน้า เด่นจนถึงขั้นขึ้นมาเฉิดฉายผลงานบนจอแก้วเป็นคนแรกๆเลย จากในหมู่มวลตลกทั้งหมดด้วยกันค่ะ คุณหนูคลองเตยนะคะ หรือว่าหนูเชิญยิ้มมีชื่อจริงว่าวันชาติพึ่งฉ่ำชื่อเล่นว่าหนู เป็นนักแสดงตลกชื่อดังโดยเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือการเดินแบบนกกระยางค่ะ รวมทั้งท่าทางที่ยียวนเป็นเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งสร้างตัวตนให้ผู้คนจดจำคุณหนูได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณหนูนะคะเขาเกิดที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นคนที่ฐานะยากจนมากค่ะท่านผู้ชม อีกทั้งในเรื่องของการศึกษานะคะเขาเรียนจบเพียงแค่ป.1 เท่านั้น และได้เดินทางเข้ามาในเมืองกรุงค่ะ อยู่ในสลัมคลองเตยนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดค่ะ คุณหนูนะคะ กลายเป็นทาสของยาเสพติดไปในที่สุด งานแรกที่คุณหนูได้ทำนะคะ ก็คืองานล้างไส้หมูในโรงเชือดหมู ต่อมาเนี่ยก็เป็นกระเป๋ารถสองแถวและเด็กขัดรองเท้าที่ประตูน้ำค่ะ คุณหนูเริ่มเข้าสู่วงการแสดงด้วยการเข้าร่วมคณะลิเก ในฐานะเด็กตีกลองคณะลิเกที่ใช้ชื่อว่าหนูแดง ดอกโศก ลูกก๊อฟและย้ายมาคณะลิเกอิสระเดือนเพ็ญขณะนั้นใช้ชื่อว่าหนูเดือนเพ็ญภายหลังนะคะ ถูกขมิ้นเชิญยิ้มพบเข้าให้ค่ะที่ห้างสรรพสินค้า จึงชักจูงให้มาเป็นสมาชิกคณะตลกของเป็ดเชิญยิ้ม และได้สร้างเอกลักษณ์ก็คือการเดินแบบท่านกกระยางค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ ที่เล่นคณะเป็ดเชิญยิ้มคุณหนูเนี่ยมักจะได้รับบทบาทเป็นเพศที่ 3 ค่ะทำให้ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียง อีกทั้งยังมีผลงานด้านพิธีกรรายการเกมโชว์ต่างๆ และได้รับรางวัลลูกกตัญญูอีกด้วย รวมถึงเคยคบหากับนางแบบนุชชื่อดังที่ชื่อว่ามรกตมณีฉายอีกด้วยค่ะ และก็ยังเคยคบหากับคุณพาเมล่าเบลเดน แต่คบหาเพียงช่วงเวลาสั้นๆค่ะ และเคยได้รับรางวัลลูกยอดกตัญญูเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2537 หลังจากความนิยมของคุณหนูเชิญยิ้มนะคะ แพร่หลายไปทั่วประเทศ แต่ก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาค่ะ คุณหนูติดหนี้การพนันบอลถึง 10 ล้านบาท จนทำให้บ้านส่วนตัวถูกยึดทั้งหมดนะคะ และคุณหนูเนี่ยได้ลาออกจากรายการที่คุณหนูเคยทำอยู่ทั้งหมด รวมไปถึงเลิกคบหากับแฟนอย่างคุณมรกตด้วยค่ะ และลาออกจากคณะเป็ดเชิญยิ้มนะคะ เพราะว่าไม่อยากทำให้เสียชื่อเสียงค่ะ หลังจากที่มีข่าวอื้อฉาวว่าติดการพนันนะคะ จนทำให้ห่างหายจากวงการไป คุณหนูเนี่ยได้ออกรายการเจาะใจเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปี 2541 ค่ะ ยอมรับกับรายการว่าตนเองเนี่ยเคยติดหนี้พนันบอลถึง 13 ล้านบาท และยาเสพติดนะคะ ซึ่งตนเองเนี่ยเลิกทั้ง2อย่างแล้ว นับได้ว่าเป็นการเปิดใจในรอบ 2 เดือนของคุณหนูค่ะ จากข่าวลืออื้อฉาวที่ติดพนันบอล เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ คุณหนูก็ได้ตั้งคณะเดี่ยวอิสระที่ชื่อว่า หนูคลองเตยค่ะ เพื่อลบคำสบประมาทและเพื่อไม่ให้เชิญยิ้มเกิดข้อกังขานะคะ คุณล้อต๊อกเนี่ยดาราตลกผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็เป็นผู้แนะนำสกุลดังกล่าว เขาไม่ให้ใช้เชิญยิ้ม เราก็ใช้คลองเตย ถ้ามีปัญหาก็บอกว่าต๊อกคลองตันตั้งให้ค่ะ หลังจากที่คุณหนูเชิญยิ้มได้ออกรายการเจาะใจนะคะ และได้ให้สัมภาษณ์ในรายการทำให้คุณหนูเนี่ยได้กลับมาแสดงตลกอีกครั้ง และคราวนี้ก็ใช้ชื่อว่าหนูคลองเตยค่ะ โดยสาเหตุที่ใช้นะคะ เนื่องจากตนเองไม่อยากใช้ชื่อเชิญยิ้มค่ะ เพราะว่าไม่อยากทำให้คณะเชิญยิ้มนั้นเสียชื่อเสียง รวมทั้งได้เข้าร่วมแก๊งกับสามช่าจากรายการชิงร้อยชิงล้านด้วย แต่ก็ต้องออกนะคะ เนื่องจากมีเรื่องอื้อฉาวว่าคุณหนูเนี่ยมีอาการวิกลจริตค่ะ จนต้องไปสงบสติอารมณ์โดยยึดธรรมะเข้าข่มนะคะ อยู่ที่วัดซอยสามัคคีธรรมสุขใจ ซึ่งเป็นวัดที่ผู้เป็นแม่นะคะเคยไปบวชชี และหลังจากที่แม่เสียชีวิตเนี่ยก็ได้นำอัฐิไปเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ ขณะสงบจิตสงบใจนะคะ ข่าวคราวของคุณหนูคลองเตยเนี่ยก็เงียบหายไปค่ะ ในเวลาต่อมาค่ะ คณะหนูคลองเตยนั้นนะคะ คุณหนูเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะค่ะ และได้นำอดีตทีมตลกบางคนของคณะต่างๆ มาร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่น หม่อมเหยิน แป๋วบ้านโป่ง และตลกคนใหม่อย่างไมเคิลเชิญยิ้ม เอเชิญยิ้มค่ะ หลังจากที่หายไปเกือบ 3 ปีนะคะ จากกรณีที่มีภาพข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนวิกลจริต คุณหนูได้กลับมาแสดงอีกครั้งค่ะ โดยประกาศว่าตนจะเลิกเสพยาไม่เล่นพนันบอลตลอดไปค่ะ โดยคุณหนูนะคะได้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องคนปีมะ ซึ่งได้รับความนิยมอยู่มากค่ะท่านผู้ชมทำให้คุณหนูนะคะมีผลงานในการแสดงละครและภาพยนตร์ต่างๆ แต่ว่าคุณหนูเนี่ยเขามีโรคประจำตัวค่ะ ก็คือวัณโรค แล้วไวรัสเนี่ยติดเชื้อเข้าสมองทำให้คุณหนูเขาต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดนะคะ จนกระทั่งอาการทรุดหนักค่ะ แพทย์ต้องห้ามญาติและผู้อื่นเข้าเยี่ยมอาการค่ะ จนกระทั่งคุณหนูเสียชีวิตด้วยวัยเพียง 41 ปีเท่านั้น เมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2548 ทั้งนี้ค่ะ แม้ว่าคุณหนูคลองเตยจะจากไปหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่ามุกตลกของเขายังคงถูกพูดถึง แม้ในหมู่เด็กวัยรุ่นยุคหลังที่ไม่รู้จักเขาเลยนะคะ ยังนำวลีฮิตหลวงปู่เข็มกลับมาเล่น จนกลายเป็นที่แพร่หลายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราวกับว่าแม้ดาวตลกผู้นี้จะจากไป แต่ผลงานของเขากลับไม่มีวันตายค่ะ